ที่จังหวัดนครพนมก็เตรียมตะเกียงน้ำมันโบราณซึ่งเป็นเสน่ห์ของเรือไฟที่สื่อถึงพลังศรัทธาความรักความสามัคคีของชาวบ้านใน สิบสอง อำเภอร่วมกันสืบสานประเพณีไหลเรือไฟในค่ำคืนวันออกพรรษา สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีนี้นะคะปีนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเจ็ดตุลาคมก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับพรุ่งนี้แล้ว ครับ
การร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านและบรรดาศิลปินเรือไฟจากทั้ง สิบสอง อำเภอที่หมุนเวียนสับเปลี่ยนเข้ามาสร้างเรือไฟโดยไม่มีค่าจ้างหรือรางวัลใดๆเนี่ยถือว่าเป็นเบื้องหลังของความสวยงามอลังการของเรือไฟทั้ง สิบสอง ลำที่จะส่งเข้าประกวดในคืนวันออกพรรษาโดยช่วงนี้บริเวณริมฝั่งน้ำโขงในเขตเทศบาลเมืองนครพนมมีการจัดทำซุ้มทำเรือไฟเตรียมพร้อมต่อเติมเรือไฟตั้งแต่โครงสร้างไปจนถึงการออกแบบลวดลายสุดท้ายคือการประดิษฐ์ตะเกียงไฟโบราณภูมิปัญญาชาวบ้านที่ทำจากกระป๋องกาแฟนี่แหละนะคะคุณผู้ชม
ครับ อืม
นำมาแขวนเรียงบนเรือไฟจุดทีละดวงจนส่องสว่างครบทั้งลำ
คุ้น ๆ นะคนนี้ครับผม <chuckles>
<laughs> ท่านนี้นะไปด้วยเมื่อวานนะ
ครับ
อ่ะก็เอามาแขวนเอาไว้นะคะก่อนที่จะไหลเรือไฟสร้างความสวยงามตื่นตาตื่นใจดูอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่เห็นว่ามันมีความสวยงามแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลงน้ำแล้วช่วงกลางคืน
ครับ โอ้โฮ
เออคืนสิบห้าค่ำ
เนี่ยตอนกลางวันอลังการ ตอนกลางคืนนี่จะงดงามครับ
อ่ะ ยิ่งกว่านี้
เออ
ศิลปินเรือไฟอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมแชมป์เก่าเรือไฟประเภทความสวยงามในปีนี้ทุ่มเทแล้วก็ทุ่มทุนนับล้านบาทเลยนะคะสร้างเรือไฟความยาวประมาณ แปดสิบ เมตรสูงประมาณ สามสิบห้า เมตรประดับด้วยตะเกียงไฟประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ดวงพร้อมกับไหลประกวดโชว์ความอลังการโดยศิลปินทุกคนก็ช่วยกันแบบไม่คิดค่าจ้างนะคะทั้งหมดเป็นจิตอาสาไม่มีค่าตัวเน้นความภาคภูมิใจมากกว่ารางวัลเป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาความสามัคคีและเป็นการร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของจังหวัดนครพนมนะคะก็เป็น
ครับ
ภูมิปัญญาของชาวบ้านบวกกับความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ทำให้เกิดความรักความสามัคคีเมื่อสักครู่ที่เห็นหน้าคุ้นๆคุณมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะท่านก็ลงพื้นที่ไปมอบอาหารเครื่องดื่มสนับสนุนแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับศิลปินจิตอาสาโดยบอกว่าการนำกระป๋องกาแฟมาประดิษฐ์เป็นตะเกียงไฟโบราณและมีไส้ผ้าฝ้ายเติมด้วยน้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิงถือว่าเป็นเสน่ห์ของเรือไฟ
ครับ อืม ครับ
ที่นอกจากจะมาจากความร่วมแรงร่วมใจกันแล้วยังถือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านและถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สะท้อนวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ซึ่งจะเสนอรัฐบาลสนับสนุนงบประมาณการจัดงานให้ยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่านี้
ครับ
ส่งเสริมสู่การท่องเที่ยวระดับโลกไปเลย
อืม
หรือว่าจะเป็นงานเรือไฟโลกไปเลย กระตุ้นเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยว
อืม
สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
เนี่ยดูแล้วคิดถึงนครพนมนะ สมัยก่อนตอนหนุ่มๆเนี่ย
หนุ่มๆ
ไปทำสกู๊ป
อ่า
ไปดูนี่แหละ โอ้ชาวบ้านเขาก็จะมีข้าวปุ้น
ค่ะ
มีลาบหมู มีอะไรนั่งทำกันกินไปด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนกลางคืนช่วงพลบค่ำก็จะมีลำที่หน้าพญาศรีสัตนาคราชสวยมากๆนะฮะ
อืม ใช่ค่ะเนี่ยนะก็รอนะคะว่าจะถูกขับเคลื่อนให้เป็นไหลเรือไฟโลกหรือเปล่า
ใช่ เห็นว่าทีม เอ็น บี ที Connect ลงพื้นที่ไปแล้ว
อ่า
น่าจะมีไลฟ์ให้ได้ดูกันด้วยนะครับ
ค่ะ